สวัสดีครับทุกคนผมซีโน่เอง ผมอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ในเกาะเกาะหนึ่ง ครอบครัวผมมีฐานะปานกลาง ผมมีอย่างพอกินและพอใช้ พ่อและแม่ของผมเป็นชาวประมง ผมและครอบครัวมีความสุขกันมากจนกระทั่งผมตัดสินใจผิดไป
ซีโน่ พ่อกับแม่ไปก่อนนะ
ได้เลยครับ เฮ้อยู่บ้านคนเดียวไปอีก5 วัน เบื่อแย่เลย แอบพ่อแม่ขึ้นเรือไปดีกว่า เฮ้ย พ่อกับแม่ไปขนของอยู่นี่ว่า ต้องรีบขึ้นไปบนเรือละ แย่ละแย่ละแย่ละ พ่อกับแม่กำลังมา ไปแอบที่ไหนดีเนี่ย เฮ้ย ตรงนั้นมันมีซอกอยู่นี่ว่า เข้าไปแอบดีกว่า
นี่คุณ ผมเก็บของเสร็จแล้วนะ คุณพร้อมแล้วหรือยัง
แป๊บนึงนะคุณ ฉันลืมของไว้ที่บ้านอะ เอ๊ะ ชิโน่อยู่ไหนเนี่ย สงสัยไปเล่นกับเพื่อนอยู่แน่เลย
เฮ้ยคุณ ทำไมแถวนี้ไม่ค่อยมีปลาเลยแฮะ เอ๊ะฝนเริ่มตกละ นี่คุณ ฝนเริ่มตกละ ไปหาที่นอนเร็ว
ได้เลย
แย่ละ ทำไงดี พายุเริ่มเข้าแล้ว
แย่ละแย่ละแย่ละ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมเรือถึงสั่น โอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ โอ้ยโอ้ย โอ้ยที่นี่ที่ไหนกันนะ แล้วพ่อกับแม่ล่ะฮะแล้วนี่ของอะไรกันนะ เฮ้ยสร้อยคออะไรกันเนี่ย สวยจังเลย และนั่นคือจุดกำเนิดที่ทำให้ผมมีพลังแสง ผมได้เดินเข้ามาในเมืองเมืองหนึ่งใช้ชีวิตข้างทางไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนผมเจอเด็กคนหนึ่งที่สวนสาธารณะ ชื่อของเขาคือเซลอสและเขาก็มีพลังแสงเหมือนกับผม ผมกับเขาสนิทกันมากๆ เขาจะชอบแบ่งของกินมาให้ผมเพื่อให้ผมได้อิ่มท้องไปวันๆ และจากนั้นผมก็รู้วิธีใช้พลังของสร้อยคอ และผมก็ใช้ชีวิตวนๆมาแบบนั้นมา10 ปี จนตอนนี้ผมอายุ15 และวันวันหนึ่งผมก็ได้เดินชนกับคนคนหนึ่ง เขาเดินชนผมจนทำให้ซองจดหมายตก นี่คุณ นี่คุณ คุณทำซองจดหมายตกนะ นี่คุณ คุณ คุณ เอ๊ะ มันคือซองอะไรกันนะ เปิดรับสมัครนักเรียน FriendCraft Mysterious High School โรงเรียนสำหรับคนประหลาด เอ๊ะ โรงเรียนสำหรับคนประหลาดเหรอ ต้องไปให้เซรอสดูละ นี่เซลอส เซลอสนายดูนี่สิเราเจอใบสมัครโรงเรียนอะไรไม่รู้ด้วยแหละ
เฮ้ก็น่าสนใจดีนะ
นั้นเราไปสมัครกันด้วยกันไหม
อืม งั้นเราขอไปถามพ่อเราก่อนนะ
อืมได้สิ
ไปเจอกัน นี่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 ซีโน่เตรียมตัวเร็ว
โอ้ยอะไรเนี่ย
เราจะไปกันแล้ว อีก10 นาทีรถจะมารับแล้วนะ
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับตาของนายนะ
อ๋อ ฉันแค่เดินชนเสาน่ะ ไม่มีอะไรหรอก
แล้วพ่อของนายล่ะ
พ่อก็ให้ฉันไปนะ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ
ผมและเซลอสได้ทำการขึ้นรถบัสและออกเดินทาง และนั่นทำให้ผมได้มาเรียนที่เฟนคราฟมิสเตอเรียสไฮสคูล